แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากเว้าอยู่นะคะ บ่มีพ่อแม่คนใดดอกที่บ่อยากให้ลูกเลี้ยงลูกได้ดั่งใจ แม่นบ่จ้า เออ ข้อยก็เป็นพ่อก็เป็นแม่คนคือกัน คันบ่ได้ดั่งใจเนี่ย โอ้ย หูหูฮ้อนฮ้อน เป็นกังวล คิดนำมันล่ะบัด คิดนำลูก ย้านลูกตกทุกข์ได้ยาก ย้านลูกเอาตัวบ่รอด นะคะ บ่มีดอกว่าพ่อแม่คนไหนสิบ่อยากให้ลูกได้ดั่งใจ อนาคตมันสิเป็นจั่งใดคิดไว้ก่อนล่ะ คิดท่าแล้ว คันสิมาเป็นพอส่ำนี้มึงสิเอาตัวรอดได้บ่ มึงสิเลี้ยงครอบครัวได้บ่ มึงสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้บ่ นี่ล่ะคือปัญหานะ ความทุกข์ของพ่อกับแม่ เอาแม่นอีหลี ผู้ใดบ่เป็น อ่า ข้อยนี่ล่ะผู้หนึ่งที่คิดนำลูก พ่อแม่ทุกคนก็ย่อมคิดคือกันนะคะ อยากให้ได้ดั่งใจ อยากให้เรียนสูงสูง อยากให้มีงานการทำ ยามเราหาเงินให้เขาใช้บ่ได้หรือส่งเสียเขาแล้ว เกิดเขาบ่ได้ดั่งใจ คิดไปล่วงหน้าแล้วว่าเขาสิอยู่จั่งใด เขาสิเอาหยังเลี้ยงลูก เขาสิเอาหยังเลี้ยงเมีย ลูกกับเมียสิอยู่จั่งใด คันมันสิมาพอส่ำนี้ แม่นบ่ค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่พ่อแม่คิดนำลูก เออ อยากให้ลูกได้ดั่งใจ บ่แม่นหยังดอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่เฮ็ดนำก็คืออนาคตของเขาล้วนล้วน อยากให้เขาเป็นคน เอ่อ อยากให้เขาดูแลครอบครัวเขาได้ เอ่อ เป็นผู้หญิงก็อย่างหนึ่ง อยากให้ลูกเป็นที่รักของ เอ่อ พ่อกับแม่ของ ยามเขาไปมีครอบครัว ยามเขาไปเป็นลูกสะใภ้คน เราก็ย้านเขาตำหนิติเตียนเราว่าเราเลี้ยงลูกบ่ดี คันเป็นผู้ชาย เราก็เป็นห่วง ว่าคันมันสิมาพอส่ำนี้มันสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้รอดบ่ สิเอาเงินไส สิเฮ็ดงานหยังมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย คันนิสัยแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้ ลูกเมียสิทนอยู่ได้บ่นะคะ นี่ล่ะคือความห่วงใยจากพ่อกับแม่ แล้วก็อยากให้ได้ดั่งใจ อย่างน้อยน้อยก็ขอให้มันมีความมุมานะ อย่างน้อยน้อยก็ขอให้มีความขยันในตัวเจ้าของ อย่างน้อยน้อยก็รู้จักหางานหาการเฮ็ด ขอแต่ว่าให้เขา เอ่อ ตั้งหลักได้ เข้มแข็งได้นะ อย่าผิดลูกผิดเมีย อย่าหมกมุ่นอยู่นำอบาย ก็แค่นั้นเองนะคะ อนาคตของลูกบ่มีผู้ใดบ่คิดนำ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้ก็อยาก เอ่อ วัยรุ่นซุมื้อนี้เขาสิบ่ค่อยคิดตรงนี้ดอก เอ่อ เขาอยากออกจากกรอบ เพราะหยังเขาสิได้ไปใช้ชีวิตอิสระ พอไปบ่รอด ก็กลับมาหาพ่อกับแม่ เพราะหยัง ความอยากลี้อยากลอง อยากไปรู้ว่าภายนอก สังคมภายนอกมันเป็นจั่งใดนะคะ ไอ้สิ่งที่พ่อแม่สอนน่ะ จ้อยก็บ่ได้เข้าสมองนะช่วงนั้น อะเป็นบ่ แค่ว่าสิเป็นทุกคนแล้วก็เป็นห่วงนะคะ อย่าว่าพ่อกับแม่เถาะลูกเอ้ย เพราะว่าหยัง อนาคตของหมู่เจ้า พ่อกับแม่ว่าผ่านจุดนั้นมาแล้ว วัยรุ่นผ่านมาแล้วคือกันนะคะ อันนี้ก็อยากฝากให้ลูกให้หลานได้คิดว่า อย่าไปเครียดให้พ่อกับแม่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นบอกมาก็คือ อนาคตของหมู่เจ้าล้วนๆนะคะ ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะเด้อ เข้าใจหัวอกพ่อแม่ทุกคนค่ะ นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ